เมื่อไนจะหาตื่นเซกว่าล่างนามาติมาเจ็ดนานี้ค่ะอันเจดนาไงเป็นโคกของออกใหม่ที่ในห้องกันเนะื้อเหลือไนค่ะเอาล่างนาละลายกล้วยไหนมันอำมดใส่ค่ะก็เลยอันใกล้เป็นสิวนาล้ำใก,กล้คมใกล้ใกล้ตีนา นาอ่ำจึนเสือเสื้อนั่นก็ปลาเข้าล่างนาอ่ำมดเสาอแลมันเลยเป็นส<ะ>ิวมากค่ะเปนเจ็ดนาในมันเตจไทรแถมเนื้อก้นอันมีสิวเนื้อน้ำนาเข้าอ่ำจึนเสือเสื้อนั่นค่ะทสมาเป็นก้นแต่งหน้าด้านหน้านำน้ำกอรีซุงเซ่แหม่งค่ะก็ปลาเข้าล่างนาหลายๆก้นไหนมันอ่ำมดเสอค่ะปลาเข้าล่างนาอ่ำมดสส่ก็นาเข้าก็เตจเป็นสิวเตจล้ำเตะอ่ำจึนเสือค่ะ ตามูลกอติอ่าซับหึงอันล่างนาอันไนสัมว่าเป็นก้นแพ้ง,ง่ายก้นใกล้พิษอันต้ามูลเจื้อในไหนกอดซุ้งเซือเลยค่ะก็ว่าเอาเป็นออแกนิสสีเฮดไว้แลมันอ่ำตื้อเครืองผิวหนังเห้าค่ะ เจ็ดนายเย้าสั่งเย้ากออ่ำสุกแปดกอลายคามันเตะซึมข่าวกว่าในเนื้อเฮ้าเฮ้ากอขึ้นตาหมุนเฮ้าสังเฮ้าจ้อมลรกําเหลียวค่าเป็นซิวในกอเจื้อแห้งไว้หนาค่าอันในในเมื่อพ้องเฮ้าเจ็ดนั้นเนจ็ดแหมงเจิ้หลหลตาเฮ้าเจื้อคุณนางเฮ้าในไหนมันเตะมีขี้ผุนขี้ไข่กอไวน้นำหนาเลยเจ็ดแหมงเจื้อนั่นลีลีคาเฮ็ดไ้ตุ่มคนเฮ้ากอแกบลงป้ากำมในกว่าด้วยอันคาเฮ้าเจ็ดออกมาค่ะเนาะอันในคาเฮ้าล่างนายเย้าสองกำเย้าค่ะนะ โอ้มาเจ็ดออกก็ตั้งตึกหลําจักไหนอยู่ค่ะอันเจ็ดนาในไหนตาเลี้ยวเพซื้ออันเจ็ดมัหนึ่งอันติดแถมป้าโนนกุยมันแทงหนึ่งอันค่ะเป็นดอนตาอันนเรือนในเต่เรือนหน้าได้ก็อ่าไปยุ่มเจอค่ะว่ามันสองตมีไห้กว่ามันเป็นสินค้าอันใหม่เลยเขาปันโปรโมชั่นไว้เดือนในค่ะจนเจอใครซื้อเจ้าหรือว่าเป็นตัวแต้นก็ตักถามมาเลยค่ะคาเฮามีขายไว้โครของ80ิเมียวไไปของไปอยู่หลีเลยของใจซื้อในเฮินก็มีค่ะ